โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree ชิบชิบ
เจอกับเช้งและก็ล็อกนะคะ วันนี้เรามาทำลองให้ดูเวอร์ชั่นตาม request คนดู
อืม
ก่อนหน้านี้ฉันเจอคอมเมนต์หนึ่งมา ไม่คอมเมนต์หนึ่งอะมีหลายคอมเมนต์เลย คอมเมนต์บอกว่าอยากให้พวกพี่ลองชิมขนมอันนี้หน่อยกำลังฮิต
อืม
เป็นขนมประมาณว่าเทคโนโลยีอวกาศล็อก
เฮ้ย
นั่นก็คือเยลลี่ฟรีซดรายหรือเยลลี่กรอบ
อ๋อเยลลี่ฟรีซดราย
จะเป็นยังไง เราจะมีอะไรฟรีซดรายมาบ้าง
อืม
ไปดู
วันนี้บอกเลยว่าเยอะมาก
เยอะมากเหนียวมือมากด้วย
หมายถึงที่จ่ายไปเยอะมาก
อ๋อใช่หมดตูด <laughs> มา
<laughs> ที่จ่ายตังไปเยอะมาก
นี่คือเยลลี่ฟรีซดรายทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้
แทม ชชม
ชื่ นิดนึงนะ อีนี่ไม่ไหวแล้วตรงนี้คือไม่ไหวแล้ว คือเขาแพ็คมาแล้วมันแบบกระจุยกระจายออกมาข้างนอกเหนียวไปหมดเลยนะคะ
อร่อยเป็นแบบผุยผงนะครับเป็นเศษผงอันนี้
คือแกะกล่องออกมาคือเหนียวมากโกมดขึ้นมาก
ไหนๆก็เลยไหนเอานั้นก่อนเลยไหม
อ่ะเอาน้องคนนี้ก่อนเลยละกันสภาพเขาไม่ไหวแล้วนะคะเขาจะขิดแล้ว
อ่ะ
อันเนี้ยมันคือลูกอมคาราเมล
กูนึกว่าแคบหมู
ถ้าพูดตามสัตว์จริงเว็บแรกที่เห็นเหมือนหมา
<laughs> เฮ้ย
เหมือนแฝง
ให้ดูดีกว่านั้นก็แคบหมูครับทุกคน
แล้วมันมารวมร่างกันหมดแบบนั้นเลยเหรอ
แคบหมูค่ะ
อ่ะงั้นเรามากินสามัคคีพอไหมทุกคนขนมฟรีซอันแรก มันกรอบมาก
เหมือนแคบหมูเลยว่ะ
มันติดฟันมาก
ตอนแรกที่กัดอ่ะกรอบมากเลยนะแต่พอเริ่มโดนน้ำลายเราอ่ะปุ๊บมันเริ่มเหนียวกลับไปเป็นลูกอมอีกรอบหนึ่งเว้ย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องโชว์ให้เห็นก็ได้
ติดฟันมาก ไปแล้วอะ
กลายเป็นซูกัสแล้วตอนนี้
แต่ว่ามันกรอบจริง
มันกรอบตอนแรกเห็นไหมน่าจะได้ยินเสียงอ่ะ
มาดูอันต่อไปเป็นเยลลี่ที่เคยฮิตมากเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเยลลี่ลูกโลก
อันละ79 บาทครับทุกคนนี่สีฟ้ามาเชียว
เราเคยทำเยลลี่ลูกโลกแบบเวอร์ชัน DIY ของเราด้วยนะคะ
เฮ้ยเหมือนมากอร่อยมากเลยด้วย
มาลองดูกันว่าเยลลี่ลูกโลกเวอร์ชันกรอบมันจะเป็นยังไงมันเป็นมัชเมลโล่นะคะทุกคนไอเยลลี่ลูกโลกเนี่ย
เดี๋ยวหยิบออกมาให้คุณผู้ดูดูใกล้ๆนะครับเอาแบบจะจกตากันไปเลยทีเดียวนี่ดุกดิกนะครับกลมบล็อกนะครับเบาๆมาชนโลกกัน
มาชนโลกกันสิ นั่นโลกของคุณนี่โลกของฉัน
ต่างมีโลกของกันและกันนะครับเราทั้งคู่มา
มง อุ๊ย
เฮ้ยดังแต๊กเลยอะ
ให้ฟังให้ฟังให้ฟังใกล้ๆดิ โลกแข็งมาก
โลกชนโลกมาชิม <laughs>
ค่ะ
นี่ล็อกโชคดีครับทุกคนแจ็คพอตเจอไส้เลยกัดเข้าไปทีเดียว
รู้สึกมันอร่อย
มันเป็นเยลลี่โลกกรอบๆที่อร่อยอ่ะเอ้ยอร่อยอร่อยทุกคนเฮ้ย
ถ้ามันละลายในปากมันเหมือนพวกขนมข้าวพองอ่ะ
ใช่เหมือนข้าวเกรี๊ยวข้าวพองเลยอ่ะ
แต่มันหวานๆแบบ
เยลลี่อ่ะ
เยลลี่
รสเยลลี่อ่ะ
รสชาติมันคล้ายๆโมจิอันนั้นเลยอ่ะ
สัมผัสคล้ายๆโมจิกรอบที่เราเคยรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
เว้ย ฉันชอบมากกว่ากินมัชเมลโล่ปกติอันนั้นมันแบบบางทีก็เลี่ยนๆไปเอ้ยนี่อร่อยอ่ะ
เหนียวติดฟัน แล้วมันจะเหนียวหนุบหนับเฮ้ยอันนี้แบบกรอบๆเฮ้ยรสชาติอร่อยด้วยเฮ้ยดีว่ะ เจ๋ง
ถ้าใครอยากลองสั่งไปกินแนะนำเยลลี่ลูกโลกคุณจะโอเค
อ่ะ ลูกอมคาราเมลเมื่อกี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ดีกว่า
ไม่ผิดหวัง ลูกอมคาราเมล เอาไปซื้ออย่างอื่น
อ่ะ มีอีกหลายอย่างบอกเลยนะครับไปดูอย่างต่อไปกันเลยไหม
แต่อันเนี้ยฟาดหมด
ชอบส่วนตัวไปเลยทุกคนดูอย่างต่อไปกัน
อันต่อมาก็ยังอยู่ในหมวดของตระกูลมัชเมลโล่อยู่ทุกคน อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นมัชเมลโล่สอดไส้แยมเคลือบช็อกโกแลต
โอ้โหยาวซะด้วย
แต่เขาเรียกมันว่าหินดวงจันทร์
มันหน้าตาเหมือนหินดวงใจจริงๆครับ <laughs> สะท้อน
ให้ดูข้างในดิ
ดูข้างในมา
นี่เดี๋ยวแกะข้างในให้ดู
อันนี้ราคา79 บาทเหมือนกันครับทุกคน
มาดูซิมันดวงจันทร์ขนาดไหน ล็อกเขาอุกกาบาตมากเลยอะ
เฮ้ยหินจริงๆเหมือนหินอุกกาบาตจริงๆนี่
เขามีความอุกกาบาตประเด็นน่ะเหมือนไส้เขาจะมีหลายรสด้วยนะ
เหรอ
ของแกได้รสอะไรก็ไม่รู้อะมาลุ้นกัน
เอามา
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
วิกลิ่นช็อกโกแลต
ไส้เขาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะคนละไส้จริงๆด้วยให้คนผู้ดูได้ดูนะครับไส้น้ำตา
อุ้ย ของฉันเป็นไส้สตรอเบอรี่
ของเราเหมือนไส้พวกแบบอะไรสักอย่างเบอร์รี่
ถือว่าโอเคนะอันนี้ก็อร่อย
อร่อยดีกินง่ายดี
วิไอตระกูลมัชเมลโล่ถือว่าโอเค มันยังมีความช็อกโกแลตก็ผิวอยู่ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตน่าจะชอบอันนี้
พวกรสชาติความหวานความหอมแล้วก็ช็อกโกแลตยังอยู่ครบเลยนะ
ดูดิแป๊บเดียวหมดแล้ว
very good
อันนี้ผ่าน
ผ่านครับต่อมาไปเป็นแบบอารมณ์ลูกอมบ้างนี่ลูกอมนี่นะครับ
มันคือลูกอมสกิทเทิลนะคะทุกคนที่หน้าตาเหมือน M&M แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
Skittles อ่ะที่เป็นแบบเม็ดหลากๆสีจริงๆเราชอบกินมากเลยนะแต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบนั่นแหละกรอบๆมา
เปรี้ยวๆ ประเด็นหน้าตาเขาเปลี่ยนไปมาก
มากๆมันเหมือนแบบเรื่อยๆออกมา
เหมือนมอนเตอร์บอลตอนเปิดแล้วอะ
เจ๋ง
ทุกคนคะ
ทุกคนก็อ๋อได้
ทุกคนเมื่อกี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ
มันติดกันเป็นแผงครับ
เนี่ยสกิทเทิลชุมนุมหมู่บ้านสกิทเทิล
นี่
นี่คือสกิทเทิลที่
ไส้ทะลัก
ไส้ทะลักออกมา
แต่ว่ามันแห้งนะทุกคนนะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นภาพ before ส่วนนี้คือ after น้องเขากลายร่างนะคะ
ครับน่าจะเป็นด้วยเทคโนโลยี ที่ทำให้แบบว่ามันแบบ express ออกมานะครับ
ขอบคุณมากสำหรับสาระที่ไม่มีนะคะมาพร้อมจะชิมหรือยัง
พร้อมนะครับ
หนึ่งสอง
กรอบมากกินง่ายมากอร่อยต้องซ้ำ
ทุกคนได้ยินเสียงป่ะ
กรอบมากเลยอ่ะ
คือลูกอมจากปกติมันจะเคี้ยวหนึบๆเคี้ยวนานๆอ่ะมันกลายเป็นผงๆกรึบๆๆๆหมดแล้วอ่ะอุ้ยกลายเป็นลูกอมกรอบอ่ะประทับใจอ่ะ
ใช่ ลูกอมเคี้ยวหนึบ ลูกอมเคี้ยวหนึบที่กรอบเฮ้ย
แล้วก็หอมผลไม้
ก็อย่างที่บอกกันรสชาติแล้วก็ความหอมกลิ่นอะไรอยู่ครบหมดเลยทุกคน
มันเปลี่ยนจากนุ่มหนึบเหนียวๆมันเป็นกรอบๆ
ไปอย่างต่อไป
ไป สองอันสุดท้ายเนี่ยพูดเลยว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนไปมาก
จนจำไม่ได้เลยทีเดียว
แทบจำไม่ได้
ครับไปดูกันเลยครับ
<laughs> จันทราน
อันต่อไปครับทุกคนนี่
มองไม่เห็นแล้วสิเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
มันคือเยลลี่ฉลามครับทุกคนราคา66 บาทอันนี้
อารมณ์เหมือนฉลามขึ้นอืดประมาณ8 ปี เดี๋ยวดูหน้ามันดิ
ทุกคนดูดิ
ดูดิแกดูน้องฉลามที่เปลี่ยนไป
ดูมุมนี้แอบเหมือนแบบเห็ดแหละเช้งเห็ด
อะไรคิดอะไรสัปปะดน
เห็ด เหมือนเห็ดไงเหมือนเห็ด
ล็อกอันนี้ไม่ใช่ฉลามละ
อันนี้อะไร
อันนี้น่าจะกลายพันธุ์ทุกคนคะ
ทำไม
บันเทิงมากกับการดูพวกมัน อันนี้น่าจะปลาวาฬ
<laughs> ปลาวาฬชุบแป้งทอดด้วยอันเนี้ย
ทุกคนคะความฉลามมันอยู่ไหน
นั่นน่ะสิ
เป็นฉลามหัววุ้นด้วยผสมกับปลาทองอีกทีนึงนะคะดูดิหัวมันเหมือนหัววุ้นปลาทองมาก
หน้าตามันกลายพันธุ์ไปแล้วอ่ะทีนี้รสชาติจะเป็นไงมั้ง
ล็อกฉันจะกัดหางฉลาม
มาเอาเลย1 2 3อันนี้น่าสนใจอันนี้มีสองส่วน
มันมีสองชั้นทุกคนเห็นไอ้ตรงฟ้าๆไหมไอ้ฟ้าๆมันจะกรอบๆเปรี้ยวๆใช่ไหมส่วนไอ้ขาวๆข้างล่างมันเหมือนเยลลี่ที่มันแน่นๆอ่ะมันก็เลยยังแบบกรอบๆแน่นๆอยู่
ติดฟันมากๆด้วย
ส่วนข้างบนกลวงมากกลวงโบมาก
ใช่
เหมือนปลาทองหัววุ้นจริงๆนะ
<laughs> คือเป็นเยลลี่ที่มีความกรอบสุดๆกับกรอบแข็งๆผสมกัน
ให้ฟังให้ฟัง
ตรงขาวๆทุกคนมันจะแบบหนาๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งกว่าตรงฟ้าๆหน่อยนึง
สีฟ้าแล้วในปากเลยอะ
สีฟ้าละลายในปากกรอบมาก
ประทับใจเอ้ยอันนี้ก็อร่อยอะ
อร่อยโอเคไปดูอันต่อไปที่ต้องบอกเลยว่าอันต่อไปนี้แบบ
จำไม่ได้จำหน้าตามันไม่ได้เลยจริงๆ
ครับ
ไปดูจ้ะ
ทาดา เน่
นี่คืออันสุดท้ายของเรามีใครดูออกไหม
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวหยิบให้ดูข้างใน
อันนี้ราคา79 บาทเหมือนกัน
ไหนมาโคนันกันซิทุกคนเรามาตืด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 นี่มันคือก้อนอะไรสปองบ๊อบหรือเปล่า
ทุกคนอ่ะดู
มาดูกันซิว่าอันเนี้ยคืออะไร
ให้ทุกคนทายนะครับให้เวลา3วิติ๊กตอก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 
ถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาเหมือนอาหารปลาที่เขาเอาไว้ให้ปลาเป็นข้าวพองแต่สิ่งนี้นั้นมันคือ
มันเคยเป็นสิ่งนี้มาก่อนครับทุกคน
เยลลี่หมีแกะมาเทียบหน้าตาเลยอะไรทำให้เจ้าเปลี่ยนร่างได้ขนาดนี้ชานก่อนหลังศัลยกรรมจ้ะ
กูเคยเป็นมึงมาก่อนเว้ย
ทำไมกูบานขนาดนี้ล่ะกูกินเยอะไปเหรอกูบวมมาก
ใครเอาไปทอดวะ
ทุกคนไม่เหลือเขาเดิมจริงๆ
ไม่หลงเหลืออยู่เลยนะครับเรียกได้ว่าจำไม่ได้
มาลองชิมกันว่าเยลลี่หมีกลิ่นยังเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิมเลยครับ
กรอบมาก
ทุกคนให้ดูข้างในให้ดูความกลวงของมัน
ฟองน้ำล้างจานที่บ้าน
เหมือนฟองน้ำมากอะดูความกลวงของเขาเซ่
มันกลวงมากๆอะ
กลวงโบกลวงโบนะครับเหมือนแบบรังผึ้ง
ฟองน้ำ
เหมือนฟองน้ำอะ
แต่ว่ามันไม่ละลายในปากเท่าไอ้หลามเมื่อกี้ มันยังมีความแข็งๆเหนียวๆอยู่ข้อควรระวัง
มันจะเลอะเสื้อมาก
เลอะเทอะไปหมดเลยเหนียวไปหมดเลย
คุณไม่ควรใส่ชุดสีดำๆหรือสีเข้มๆตอนกินเยลลี่พวกนี้นะครับถ้าดูเราสองคน
ดำทั้งคู่
<laughs> สุดยอดไปเลย
ถือว่าแนะนำแต่ไม่แนะนำที่สุดอะ เดี๋ยวเราขอไปประชุมกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมา recommend ให้ว่าถ้าอยากชิมเยลลี่กรอบหรือเยลลี่อวกาศหรือเยลลี่ฟรีซดรายแล้วแต่ทุกคนจะเรียกกันนะคะเราจะแนะนำรสไหนบ้าง
ครับผม
ขอละแป๊บหนึ่ง
ไป
มาเห็นล็อกบอกว่าล็อกเลือกได้แล้วแบบรวดเร็วมาก
ใช่
ล็อกเลือกได้แล้วคืออะไร
ล็อกชอบอันนี้มากที่สุดครับนี่อันนี้เป็น Skittles เม็ดๆครับเพราะว่าปกติแล้วมันจะเป็นเม็ดที่แบบต้องเคี้ยวหนึบนานๆใช่ป่ะแต่อันเนี้ยแบบมันกรอบมันกินง่ายมากแป๊บเดียวแบบกรึบละลายในปากไปเลย
ส่วนเช้งอะเลือกไม่ได้ชั่งใจก็เลยมายกคู่กับไอ้น้องแก๊งสีฟ้านี้นะคะ นี่เช้งชอบเยลลี่ลูกโลกแล้วก็เยลลี่ฉลามปลาวาฬหัววุ้นค่ะ
ของอันนี้ก็อร่อยนะครับอันนี้เป็นรสแบบบลูฮาวายด้วยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
คืออันเนี้ยมันแบบมันเปิดมิติใหม่ของเยลลี่ลูกโลกเลยเว้ยมันกรอบๆอร่อยอร่อยละลายในปากนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วเช้งเป็นคนที่กินเยลลี่ไม่เก่งเพราะว่าเป็นคนที่กลืนยากนะครับแล้วก็ฟันไม่ค่อยแข็งแรง
มันชอบติดคออ่ะ
ฟันก็ไม่ค่อยแข็งแรงพอมากินพวกแบบฟรีซดรายเยลลี่รู้สึกมันกินง่ายขึ้นครับทุกคนเป็นแบบมิติการกินขนมเยลลี่แบบใหม่รู้สึกว่าสนุกดี
ใครที่อยากลองชิมนะแนะนำให้ลองอีฉลามนี่จริงๆเพราะว่าเราได้ลุ้นด้วยว่าฉลามกูจะหน้าตาเป็นอะไรเหมือนอันนี้เหมือนปะการังเล็กน้อย
แบบว่าสุ่ม
สุ่ม
แบบปลาฉลามสุ่มหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ฉลามสุ่มไม่รู้ว่าฉันจะได้ฉลามหน้าตาเป็นอะไรอันนี้เหมือนไก่ทอดมาก
บางตัวก็เหมือนไก่บางตัวก็เหมือนปลาทองนะครับ
อันนี้เหมือนบอนชอน
บางตัวก็เหมือนเห็ด นั่นแหละครับทุกคนก็กินในปริมาณที่พอเหมาะนะเพราะมันเป็นฟรีซดรายมันอาจจะกินง่ายนิดนึงก็อย่าเผลอไปกินเยอะจนเกินไปนะครับ
ก็ระวังมันก็มีน้ำตาลอยู่ดีนะคะ
ใช่
กินเท่าที่แบบพอประมาณกินเท่าแบบพอหายอยากก็พออย่ากินฟาดเอาฟาดเอามันก็ไม่ดีนะคะ นั่นแหละทุกคนใครอยากให้เราลองขนมอะไรแปลกๆน่าสนใจอีกก็คอมเมนต์มานะคะอย่างอันเนี้ยเราก็ได้น้องๆแนะนำมานะซึ่งก็เฮ้ยโอเคประทับใจมากสุดยอดเลยทุกคนไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเหมือนกันขนมอวกาศจากร้านแคนดี้นาซา
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกด like กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะ
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคน bye bye วีฮิว
วิฮี พอแล้ว
อร่อยมากเลย
ฉันต้องไปแปรงฟัน <laughs> ติดฟันอ่ะ
ว้าว <laughs> ว้าวมาเอานิ้วเขี่ยออกให้มา
จุเล่
<laughs>